สวัสดีครับท่านกัลยามิตร และก็ ผู้ใฝ่ธรรม หรือนักปฏิบัติธรรม ทั้งหลาย เรามาพบกันอีกแล้ววันนี้ก็ มาสนทนาธรรม มาแบ่งปันความรู้ มาบอกว่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไร พูดแบบแต่เรื่องเดิมมาแหละ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรอินดูสอนเรื่องอะไรพราหมณ์พรหมนะ อ่าแล้วแก่นแท้ๆก็คืออะไร ผมจะแยกออกสองส่วนนะ ก็คือผมมักจะพูดเสมอว่าการปฏิบัตินะปฏิบัติ ที่จิตนะครับ เราปฏิบัติธรรมเนี่ย ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแก่นธรรมเนี่ย ปฏิบัติเพียงเพื่อจิตหลุดพ้น จาก อวิชชาตัณหาอุปาทาน ฟังให้ดีนะครับไม่ใช่การดับกิเลสละกิเลส ตรงนั้นเป็นเป็นสัดส่วนของ ของพราหมณ์พรหมอินดูที่เขาสอนกัน แต่พุทธะ พุทธะหรือแนวทางของเซน เขาจะสอนกันมาแบบนี้ เรื่องอะไรฮะจะสอนตัวจิตตัวเดียวเลยถ้าสอนเรื่องอื่นไม่จบครับ ต่อให้คุณดับกิเลสดับอารมณ์ดับอะไรเนี่ยมันก็เป็นการกระทำ เป็น เป็นความคิดปรุงแต่งเป็นการเอาตัวตนไปทำทำ เป็นเป็นตัณหา ไปทำเพราะความอยากที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น อ่าคือเราไม่ได้เห็นความอยากที่จะกระทำไง แต่เราทำตามความอยาก เพราะอะไรล่ะครับเพราะเราขาดความเข้าใจภายในขาดสติปัญญา ไม่เคยเห็นความรู้สึกนึกคิด ไม่เคยละความคิดของตัวเอง อืมมีแต่ตามมันไม่เคย เห็นว่าเออคิดมันคิดอย่างนี้แล้วเราก็ละทิ้งความรู้สึกก็เหมือนกันอารมณ์โลภโกรธหลง เขาให้ละไม่ได้ให้พิจารณา นั่นแหละ มันจึงเข้าไม่ถึงจิตครับ ผมจึงบอกว่าพระพุทธเจ้ามาสอนสอนเรื่องจิต ไม่ได้สอนเรื่องบุญเรื่องบาป อันนั้นมันเป็นมันมีอยู่แล้วเรื่องถือศีลอะไรเนี่ยมันมีอยู่แล้ว มีก่อนที่พระองค์จะเป็นพระพุทธพระพุทธเจ้าอีก พราหมณ์พรหมอินดูศาสนาเดิมของพระองค์เขาสอนกันอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้ นิพพานพรหมเนี่ยเขาสอนเขามีมาอยู่แล้วแต่พระพุทธเจ้าสอนหลุดออกจากนิพพานพรหม ก็คือ ไม่เอาปล่อยทิ้งหมดเลยทำลายความ ยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นจบเลยครับก็คือจิต จิตอิสระ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนนะจิตนิพพาน นิพพานจิตเพราะว่าจิตเนี่ย จิตของเราเนี่ยมันบริสุทธิ์อยู่แล้วแต่มันหลงยึดเอาขันธ์ห้า เมื่อมันมีกายไง มีกายหยาบมันก็ยึดกายหยาบ มีกายละเอียดมันก็ยึดกายกายละเอียด การยึดเพื่อว่ามันจะ ไปเกิดต่อไงครับ เวลามันตาย อ่ามันตัวสมมุติตัวนั้นแหละเพราะว่าจิตเนี่ยมันมีสมมุติผูกจิตไว้กับ อ่าตัณหา นึกออกไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ จิตเนี่ยมันมีตัณหาผูกไว้กับสมมุติอ่า มันเลยมันเลยเชื่อว่ามันมีตัวตนมีตัวตนอยู่ตลอดไม่ว่ามันจะคิดมันจะทำอะไร นึกออกไหมครับมันจะเป็นเรา เรากระทำ นั่นแหละ ปัญหาของนักปฏิบัติไม่เข้าใจตรงนี้ ไม่เห็นกายเห็นใจไม่เห็นความรู้สึกนึกคิดไม่เคยละความรู้สึกนึกคิดพยายามที่จะพิจารณาทำทุกประเภท เริ่มต้นตั้งแต่พิจารณาอสุภะอะไรคือเราใช้ความคิด เพราะแนวทางของผมนี่ผมสอนให้ออกจากความคิดอย่างเดียว ความรู้สึกก็ต้องออก
ไปแล้วหาย
ไม่แค่ไม่ใช่แค่รู้ สักแต่ว่ารู้ อ่าคุณต้องมีสติคุณต้องเห็นด้วย
ไข่ลูกใหญ่แล้วทำไมไม่ยอมโต
คุณต้องเกิดปัญญา อ่าไม่งั้นไม่งั้นคุณไม่มีทางที่คุณจะเข้าใจธรรม เพราะว่าตัวสติเนี่ย มันเป็นเครื่องเห็น เครื่องเห็นของกายและใจ อืมมันอาศัยการเห็นแล้ว วิญญาณน่ะตัวรู้นี่เข้าไปรู้ อ่าเข้าไปรู้ เมื่อเห็นและรู้มันก็เกิดความเข้าใจเกิดปัญญา นั่นแหละนั่นคือแนวทางของผมที่ผมสอน เพราะฉะนั้น การปฏิบัติที่คุณไปฝึกสติปัฏฐานหรือไปนั่งสมาธิ ที่ไปทำฌานมันได้แต่ความสงบครับ มันไม่มีการเปิดอายตนะ เพราะการฝึก อ่าไม่เอาความคิดเนี่ยละความคิดออกทุกขณะ อ่าถ้าฟังผมเข้าใจแล้ววิธีเดียว ที่จะเข้าไปถึงสุญญตานิพพานได้ก็คือต้องละความคิด มันถึงจะเห็นว่า อ่าตัวตัววุ่นวายอยู่ตรงไหนตัวสงบอยู่ตรงไหนนึกออกไหมครับถ้าคุณละความคิดออกไปปุ๊บความสงบจะเกิดขึ้นแก่คุณคุณถึงจะเปิดเกิดปัญญาไง สติคุณคุณถึงจะตั้งมั่น อ่าละไปเรื่อยๆเพราะเราเห็นไตรลักษณ์อยู่แล้วความคิดเกิดขึ้นเนี่ยอ่ามันคือไตรลักษณ์มันดับลงมันไม่เที่ยงเนาะ อารมณ์เกิดขึ้นเหมือนกันครับ เราก็ต้องละมันออกไปก่อน อาศัยรู้อาศัยเห็น นึกออกไหมครับ อ่าสร้างฐานเข้าไปภายในวันหนึ่งถ้ามันหลุดพัวออกไปแล้วเนี่ยมันถึงจะเข้าใจเรื่องความคิด มันถึงจะรู้ อ่าเพราะมันสติมันจะถอยเข้าไปสุดแล้วมันจะเห็นการเกิดขึ้นของความคิด ว่าความคิดมันคิดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพอเราไม่คิดเนี่ย พอเรารู้เพราะมันรู้อยู่แล้วแหละ พอไม่มีความคิดเกิดนี่เราจะเกิดความเข้าใจอยู่แล้วถ้าเราหลุดออกไปเลยเหมือนเราไปอยู่เหนือสุดเนี่ย เราจะเห็น อาการทำงานของพวกนี้เราถึงจะเข้าใจมันนะ เบื้องต้นผมถึงบอกให้ละก่อนไง ให้ฟังเรื่องภาษาสมมุติ เรื่องความคิดว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันสร้างเรื่องก่อนให้เข้าใจก่อนแล้วเราค่อยมาละความคิดละเพื่ออะไรละออกเพื่อให้มันหมดกำลัง นึกไหมครับ เพื่อให้มันมีสติสัมปชัญญะมีสมาธิขึ้นมาเกิดปัญญาขึ้น ภายในเนี่ยให้เห็นภายในก่อน ละไปเรื่อยๆ อาอาศัยตัดกำลังของการเกิดแห่งปฏิจจสมุปบาทก็คือการเกิดของสังสารวัฏเพราะทุกคนติดอยู่ในวังวนของความคิดครับ ประเด็นหลักมันคืออยู่ตรงนี้ฮะ แม้คุณคุณคุณถอนความยึดมั่นถือมั่นในความคิดแล้วคุณก็ต้องถอนความยึดมั่นถือมั่นในความรู้ของคุณด้วย อ่าถ้าคุณไม่ถอนความยึดมั่นถือมั่นในความรู้ของคุณเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าโอ้โหกูนี่รู้กูนี่เก่งคนเดียว กูนี่ถึงตรงนี้คนเดียวไม่มีใครถึง อ่าคนพวกนั้นมันไม่ถึงหรอก อืม คุณจะ เกิด ความอ่าหลงตัวเองไง อืม คือตรงเนี้ยเราเราจะหลงว่าเราเนี่ยรู้อยู่คนเดียว อ่านึกออกไหมครับ แล้วทีเนี้ยพอคนอื่นมา แสดงธรรมหรือ มาพูดมาอะไรเราก็จะรู้สึกว่า เลียนแบบเรานึกออกไหมฮะ ผมสำหรับผมนะผมต้องการถ่ายทอดเรื่องพวกนี้ออกไปผมผมรู้ว่าทุกคนเก่งแต่ว่าการสอน การการที่เราจะสอนตรงเนี้ยทุกคนมาพอมาถึงตรงเนี้ยมันอยู่ที่วิธีการสอนเท่านั้นเอง ชี้จุดจับประเด็นให้ถูก ไล่สภาวะให้เป็นครับ ตอบได้ทุกคำถามครับใครถามเรื่องอะไรเรื่องภายในนี่ตอบได้หมดเลยแล้วช่วยคนได้ด้วยเคลียร์ภายในให้เขาเนี่ยเวลาสนทนาเนี่ย แล้วคนที่มันเก่งภาวะภายในเนี่ยผมบอกเลย มันเก่งสองส่วนเก่งทั้งเรื่อง อ่าบัญญัติเรื่องการปรุงแต่งความคิดว่ามันเดินยังไงแล้วเก่งภายในด้วยมันสามารถที่จะช่วยคนได้ทั้งโลกครับ คนคนที่มีภายในมาเนี่ยมันจะไล่ดูถูกหมดเลย อ่าสนทนากันได้จะเคลียร์ให้เขาเข้าใจตัวของเขาเองเลย อ่าเขาจะถอนความยึดมั่นถือมั่นเมื่อเขาเข้าใจภายในขึ้นเรื่อยๆเขาจะถอนเขาจะวางมันลงจนมันอิสระครับ เพราะว่า จิตดวงเนี้ย เราสมมุติขึ้นมานะดวงจิตแท้จริงมันไม่เคยมีอะไรครับมันว่างตัวแท้ๆของมันว่าง อ่ะแต่เราไม่เห็นเพราะเราไม่เคยมีสติปัญญาไง การที่จะไปเห็นจิตว่ามันว่างเนี่ย มันไม่เคยมีอะไรมีแต่ความคิดผุดขึ้นมาจากตรงนั้นเราก็ต้องอาศัยสติและความรู้สึกตัวความรู้สึกก็คือแพร นึกออกไหมครับ ความเป็นจริงของชีวิตความรู้สึกนี่มันคือคนยังไม่ตายไงครับมันถึงรู้ได้ ถ้าคนตายมันปฏิบัติธรรมไม่ได้ไงเพราะมันไม่มีตัวรู้ไง อ่าแต่มันต้องใส่อาศัยสติครับฐานของสตินี่เป็นหนึ่งเลยครับตัวสำคัญที่สุดครับคุณรู้อย่างเดียวเนี่ยคุณไม่สามารถเข้าใจได้ครับ อ่าเพราะมันจะไม่มีการวิเคราะห์ทำไอ้ตัวสติมันไม่สามารถเกิดปัญญาได้มีสติตัวเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่มนุษย์แล้วถ้ามีสติอย่างเดียว นึกออกไหมครับ มันไม่มีความรู้สึกมันตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นสองตัวนี้มันต้องอาศัยซึ่งกันและกัน มันถึงจะเกิดปัญญา อืม แล้วก็แนวทางของผมนะครับถ้าใครเข้าใจ อ่าหลุดพ้นอ่ามาเรียนกับผมอะเหมือนมามาทำตามวิธีของผมอะ เข้าใจหลุดพ้น รู้กระบวนการเก่งผมถ่ายทอดให้หมดเลยครับแล้วคุณไปสอนผมต้องการให้ธรรมะที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่ กว้างไกลครับผมไม่หวงวิชาครับ นึกออกไหมฮะ เพราะพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยหวงวิชา ท่านเชื่อว่าสาวกจะต้องไปสืบต่อ นั่นเองครับ ธรรมะมันมีอยู่แล้วมันไม่มีของใครเป็นเจ้าของครับเพียงแต่ผู้รู้พบหนทางแล้วเอามาสื่อสื่อให้ตรงจุด อ่าผู้รู้ต้องต้องเก่งจริงๆ ไม่ใช่ขี้โม้ขี้คุย มันต้องรู้จริงๆรู้นอกรู้ในฮะ รู้แจ้งชัดรู้ความคิด รู้อารมณ์รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นมันก่อนด้วยเพราะผู้รู้นั้นเขาอยู่กับ ความไม่มีอะไรไม่ปรุงแต่งมันสงบนิ่งเงียบอยู่ครับ เหมือนจอหนังกลางแปลงที่มันขาวใสสะอาดอยู่แล้วเหมือนท้องฟ้า เหมือนอากาศเมื่อมีนกบินผ่าน เมื่อเมฆลอย นกก็เปรียบเสมือนความคิดครับเมฆลอยก็เปรียบเสมือนอารมณ์ฮะ อ่าถ้าอากาศนั้นมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น เขาก็จะรู้อากาศ ตัวนั้นมันจะรับรู้ อ่า นั่นแหละครับผู้รู้เขา เขาไม่มีไม่มีอะไรเลยเขาอยู่กับความไม่มีอะไรครับเขาไม่มีความคิดไม่มีอะไรเลยความคิดอะไรนี่ไม่เกี่ยวเลยตรงนั้น ดับสนิทครับตรงที่ผมพูดเนี่ย อ่า ไม่มีเกิดไม่มีดับอ่าคือมันสนิท มันพ้นไปเลยอ่ะ ทีนี้มันก็เห็นแต่ความคิดเห็นแต่อารมณ์เคลื่อนไหว เท่านั้นเอง <laughs> ไม่หลงแล้วไง มันไม่มีตัวหลงไงมันก็ไม่มีเรา ถ้าหมดหลงเมื่อไหร่หมดเรา ไอ้ความสงสงสงสัยอะไรไม่ต้องมาพูดถึงหรอกถ้ามันหมดหลงอ่ะมันรู้ว่า เราคิดเองทั้งนั้นอ่ะถ้ามันเห็นแจ้งตรงนี้นะ นี่แหละ ผมพยายามเผยแพร่ตรงนี้ครับการเห็นแจ้งการเข้าใจชนิดเนี้ย มันไม่ใช่การคิดครับ มันต้องเกิดความรู้ขึ้นมาจากภายในครับเกิดขึ้นมาเองครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะไป คิดเอา ไปคิดว่าเอออย่างนี้อย่างนี้ไปตามแบบเขาตรงนู้นตรงนี้ไม่มีทางครับผมจะบอก เพราะตรงนี้มันไม่ต้องอาศัยความคิด แนวทางที่ผมฝึกผมละความคิดอย่างเดียวผมไม่เคยเอาอาศัยความคิด อ่านึกออกไหมครับเวลาผมพูดผมก็พูดไปเลยธรรมะ อ่าไม่ต้องมาต้องมาคิดก่อนมาวิเคราะห์มาจัดเป็น อ่าเขาเรียกอะไรเป็นสคริปต์ ผมพูดไปเลยสดๆเลย อ่าแล้วไม่ขัดแย้งเลยสอดคล้องกันหมดเลยตั้งแต่สังสารวัฏจนถึงนิพพาน ตั้งแต่การเกิดแรกๆรู้หมดรู้ละเอียดด้วย รู้วิธีดับทุกข์รู้หนทางพ้นทุกข์ รู้รู้ว่าทำไมมันถึงทุกข์ รู้หมดเลยครับ มันอยู่ในนี้หมดเลยครับ อืมมันถูกโปรแกรมโปรแกรมที่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย สร้างโปรแกรมตรงนี้ไว้แล้วเอาโปรแกรมตรงนี้ไปสอนคนนะ อืม เพื่อจะให้คนเข้ามาอยู่ในโปรแกรมของ สัมมาทิฏฐิไง เพราะคนมันหลงมิจฉาทิฏฐิ อ่า ธรรมะมันแบ่งปันกันครับ มันไม่ขี้เหนียว ตัวธรรมะนะมันไม่ว่ากูเก่งมึงเก่งต้องกูของมึงไม่ดีมันอยู่ที่วิธีสอนฮะ ความสามารถมันแข่งกันไม่ได้ก็ตรงที่ว่า ใครจะช่วยคนได้มากกว่า เท่านั้นเองตัดสินใครจะชี้ทางเหมือนพระพุทธเจ้าท่านเก่งไง ไม่มีใครเทียบพระพุทธเจ้าได้เลยพระพุทธเจ้านี่สอนคนแค่เทศสอนเฉยๆบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยครับ ไม่ต้องพูดนานพูดกับองคุลิมานนิดเดียวพูดกับพายะนิดเดียว จนจนอ่าอะไรนะ จุนทบันถกอะไรผมก็จำจำไม่ได้ อ่า นั่นแหละ ทุกคนเพราะว่าคนเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมันไม่เข้าใจตรงนี้เพราะมันมีความอยากภายในครับมันมีตัวตัณหาที่มันผูกจิตไว้กับสมมุติตาเราเห็นเราก็เชื่ออันนู้นอันนี้ไปหมดเลยเพราะเราไม่เคยเห็นภายในอย่างเงี้ยเราไม่เคยรู้ภายในไม่เคยมีสติเห็นตัวเอง มันไปเห็นแต่สิ่งภายนอกมันหลง เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการสอนต้องสอนแบบไหนเท่านั้นเอง นะอย่างเซนเขาก็สอนเรื่องความคิดปรุงแต่งฮะ ความคิดทุกชนิดนี่ เชื่อไม่ได้เลย แต่ใช้มันได้ไงถ้าเรารู้ขบวนการของมันเป็นเป็นนายมันแล้ว อ่ามันหยิบเอาความสุขคิดสุขมาใช้ได้ คิดไม่ดีตัดทิ้งไปเพราะมันมีตัวสติปัญญาไงความเข้าใจไง อ่ามันเห็นแจ้งภายใน อ่ามันไม่เกี่ยวกับสีสีเสื้อสมมุติบัญญัติอะไรเลยแล้วผมก็ไม่เคยแคร์มนุษย์หน้าไหนในบนโลกใบนี้ครับ ผมไม่สนใจ ผมไม่ ผมผมไม่สนใจว่าผมต้องเอาธรรมะของคนนู้นคนนี้มาแสดงไม่ต้องเอาของหลวงปู่หลวงตาของพระพุทธเจ้าหรือของใคร เอาของของผมเองประสบการณ์ของผมเอง วิธีของผมเอง อ่าสัจธรรมผมก็รู้มันอยู่แล้ว อ่า ผมก็ต้องเอาแนวทางของตัวเอง วิธีของตัวเอง ถ้าคุณเรียนจบครูเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณต้องหาประสบการณ์คุณต้องใช้แนวทางของตัวเองเวลาสอนเด็กถูกไหมครับ คุณจะเอาของครูบาอาจารย์ที่สอนคุณมาสอนเป็นไปไม่ได้หรอก ถูกไหมแต่คุณอาจจะเอาหยิบมาเป็น เป็นพื้นฐานเป็นจุดจุดตัวตั้งเพราะเราเรียนมาวิชานี้เราเรียนอย่างนี้แต่เราจะใช้ประสบการณ์เพื่อขยายวิชานี้ด้วยด้วยวิธีของเราเท่านั้นเอง เพราะทุกคน จงฟังไว้นะครับว่า ไอ้บางคนนี่มันบอกว่าต้องเอาหลวงของหลวงปู่หลวงตาตรงนั้นมาสอนที่เอาของตัวเองมาสอนได้ไงไอ้คนนั้นมันโง่ มันไม่เคยเข้าใจมันไม่เคยเข้าใจธรรมะมันจึงต้องอาศัยคนอื่นเขาอยู่ไงมันยังไม่เคยเกิดปัจจัตตัง อ่า มันคิดมันไม่รู้อ่ะ แต่ผมนี่เห็นเห็นเห็นทั้งความสงบเงียบนิ่งเงียบปุ๊บพอมีความคิดผมเห็นความคิดนี่เกิดขึ้นอยู่อย่างเงี้ย เกิดระดับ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 เห็นเฉยๆนะครับ แต่ไม่มีผมอยู่ในนั้นผมเป็นอิสระจากความคิดครับ อ่าเห็นความรู้สึกเกิดเวลามีการกระทบครับ มันเกิดตามอายตนะมันเป็นธรรมชาติของมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปบอกว่ามันเป็นกิเลสหรืออะไรสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตมันมีอยู่แล้วทุกคนคนปกติก็มี เพียงแต่คนปกติมันไม่เห็น มันไม่รู้มันไม่เข้าใจมันมีความการยึด แต่คนที่เขาเข้าใจแล้วเขาหลุดออกไปจากตรงนั้นแล้วอิสระแล้วเขาเห็น เห็นกิริยาทุกอย่าง อ่าเขาก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป นั่นแหละ นี่แหละครับคือตัวสัจธรรม ผมถึงบอกว่าผมสอนคนเนี่ยผมเคลียร์ภายในแป๊บเดียวครับ ถ้าคนมีสภาวะธรรมมาแต่พวกโลกโลกก็ต้องมาฟังก่อนไง คนโลกโลกต้องฟัง ต้องฟังเรื่องสมมุติบัญญัติ ให้เข้าใจก่อนว่า มันมาจากไหนใครเป็นผู้สร้างคือความคิดเพราะฉะนั้นเหตุมันอยู่ความคิด เราก็ต้องออกจากความคิดครับละความคิดไม่ต้องกลัวว่าไม่มีปัญญาความคิดมันเกิดให้เราเห็นอยู่ตลอดอยู่แล้วเราละมันเราละมันไปก่อน ไม่ต้องไปให้ความสำคัญเลยครับไม่ต้องไปทำความเข้าใจมันเริ่มแรกอ่ะ ผมจะบอกคุณทำความเข้าใจคุณสู้มันไม่ได้หรอกคุณหลง อืมใครสอนคุณแบบนี้เนี่ยคุณหลงหมดแหละ ผมจะบอกเลยไม่ต้องไปทำความเข้าใจความรู้สึกนึกคิด แค่คุณละออกไปก่อนให้มันหมดกำลังไปก่อนจนคุณสติ เป็นมหาสติตั้งมั่นอ่านแล้วรู้ตัวนั้นมันแยกออกมาก่อน มันเป็นรู้ อ่ารู้แบบ ปัญญาตัวรู้ปัญญากับกับตัวหลงก่อน ให้มันเห็นอาการหลงรู้ในนั้นก่อนมันถึงจะเข้าใจมันถึงจะเกิดปัญญาครับ คุณไปทำความเข้าใจความคิดเนี่ยคุณหลงหมดแหละ เพราะคุณจะไปติดตัวรู้อยู่ข้างในนั่น นึกออกไหมครับแล้วก็จะเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้รู้เก่งที่สุด อืม กูนี่แหละของแท้ไม่มีใครในโลกนี้ไม่มีใครเท่ากู อ่า อืมเห็นไหมครับมันยังมีฆราวาสหลายๆคน อืม อ่าที่เขาแบบ เผยแพร่ธรรมะนะแต่เป็นบางคนที่มันมีทิฏฐิมานะครับ ฆราวาสบางตัวนะผมใช้คำว่าบางตัวมันเข้าใจว่ามันเป็นพระอรหันต์ อ่าอยู่คนเดียวมันคิดว่าคนอื่นไม่รู้มันหวงไงฮะมันคิดว่าโอ้คนนั้นต้องแสดงต้อง อย่างนั้นอย่างนี้มันมันจะพูด อ่า เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันยังไม่เข้าใจมันยังคิดว่ามันเนี่ยเป็นมันยังหลงความคิดของมันอยู่ไงมันยังเข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยไม่มีใครเหมือนมัน ไม่มีใครเก่งเหมือนมันเขาไม่ได้ดูกันตรงนั้นครับผู้รู้เขารู้ดูการวิธีสอนวิธีช่วยเหลือคนเขาไม่สนใจคนอื่นหรอก อันนี้ผม แค่พูดลอยๆตักเตือน อ่าคนบางคนที่มันยัง มันเข้าใจว่ามัน สุดยอดไง <laughs> สุดยอดมันสุดยอดเรื่องปัญญาสอนคนเท่านั้นเองไอ้เรื่องเรื่องเรื่องข้างนอกเนี่ยอย่าไปสุดยอดกับมัน มึงก็หลงความคิดของมึงนั่นแหละ <laughs> <laughs> มึงมึงบอกว่ามึงคิด ถูกไหมฮะ อ๋อมันรู้ความคิดอย่างนั้นอย่างนี้มันต้องรู้ความคิดไม่ใช่ของเล่นถุย แค่มึงจิตมึงอิสระเนี่ยมึงเห็นหมดแหละมึงจะคิดอะไรมึงเห็นหมด มึงรู้หมดเลย มึงความคิดนี่ทำอะไรมึงไม่ได้เลยแต่มึงใช้มันได้ไง มึงเป็นนายมันไง มึงอยู่เหนือมันอย่างนี้นี่ความคิดนี่มึง เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อก่อนเราอยู่ใต้ความคิดอย่างนี้ เป็นทาสของความคิด พอวันหนึ่งเราเกิดความเข้าใจ เราอยู่เหนือความคิด อยู่เหนือความรู้สึกนึกคิดด้วย อารมณ์เกิดไม่มีตัณหาเลยเห็นตัณหาเห็นความหลง วางมันแล้วไงเพราะเข้าใจมันแจ่มแจ้งไงว่าอ๋อความรู้สึกพอมันอยู่เฉยๆมันไม่มีอะไรมันว่างอยู่แล้วพอมีการกระทบมันเกิดขึ้นมา อ่าเกิดตัวอยากที่จะไปคิดอยากที่จะไปปรุงเท่านั้นเองพระอรหันต์หรือพระอริยะเจ้าหรือคนที่หลุดพ้นไปแล้วเขาเห็นแค่นั้นแหละ เขาไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่น นอกเพราะเขาเห็นอย่างนี้อย่างชัดเจนแล้วก็เข้าใจเรื่องอารมณ์เรื่องความคิด สอนคนได้เลยทีนี้จับประเด็นตรงนี้ให้ถูกแล้วสอนเลย ชี้ประเด็นตรงนี้ จบกิจทุกรายครับแล้วสอนง่าย ไม่ต้องสอนกันเป็นปีเป็นชาติครับ อืมผมสอนลูกศิษย์ผมนะ ชี้หนทางตรงนี้นะ บางคนเดือนหนึ่งบางคนสองเดือนบางคนเก้าวันยังมีเลย นึกไหมครับ อืมบางคนสามเดือนไม่เกินสามเดือน ผมไม่ต้องไปทำอะไรให้มากเลยแค่เขาละความคิดละความคิดผมก็แทกไม่หลุดเดี๋ยวเขาหลุดเองครับ เพียงแต่เราจัดระบบจิตของเขาอ่ะ อ่าระบบตัวรู้กับตัวสติเขาอ่ะอย่าให้หลงสังขารพอ เดี๋ยวมันจะเข้าใจของเขาเองเดี๋ยวเขาจะเกิดปัจจตังเอง เวลาจิตมันจะพลิกเนี่ยมันไม่บอกเราหรอกเวลามันจะเกิดความเข้าใจอ่ะ เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้เพราะเราไม่ได้ใช้ความคิดในขณะนั้นนึกออกไหมครับ เราจะละความคิดอยู่ตลอด อ่ามันจะมีแต่อารมณ์ ความความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ความคิดที่มันผุดขึ้นอ่า แล้วเราก็ไม่ต้องเราไม่ได้ไปตามมันอยู่แล้วเราอยู่เหนือมัน อ่าวันหนึ่งมันก็เห็นอุปทานเองเห็นความหลง เมื่อเห็นความหลงแล้วเราถึงจะเข้าใจธรรมะนะ มันถึงจะจบ อืมไม่งั้นก็ต้องอาศัยผู้รู้เข้าไปเคลียร์ไปบอกว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย อ่า นั่นแหละครับหน้าที่ของผู้รู้ต้องเคลียร์ภายในให้ได้ เคลียร์ภายในให้เขาเมื่อเขาตกกระแสธรรมแล้วเราต้องรู้ ต้องเก่งวาลจิตเลย อ่าสนทนากันปุ๊บนี่จับได้แล้ว สอบถามอารมณ์รู้แล้วรู้เลยปุ๊บอ๋อคนนี้อยู่อย่างเงี้ยเราต้องช่วยยังไงเราต้องเคลียร์ยังไงเมื่อเขาเข้าใจเขาจะวางเขาจะเข้าใจตัวเองแล้ว เขาเคลียร์ตัวเองได้แล้วเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ หน้าที่ของผู้รู้ อืม โอเคไหมครับ ใครสนใจเบอร์โทรผมเหมือนเดิมนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบครับ ผมตอบในเชิงเหตุผล นึกออกไหมครับถ้าเหนือเหตุผลพูดไม่ได้ ก็คือ ตัวที่มันหลุด ตัวที่มันว่างนี่แหละอันนี้คือเหนือเหตุผล คุณต้องสัมผัสเองแต่ผมบรรยายให้คุณฟังได้ไงไอ้ตรงที่มันเหนือเหตุผลเนี่ย และเวลาจะสนทนากับผมจะเข้ามาคุยมาสอบถามอะไรที่คุณสงสัยทั้งโลกเนี่ย เกี่ยวกับธรรมะนะ ไม่ใช่เกี่ยวกับเป็นนรกสวรรค์นะผมไม่รู้ แต่เกี่ยวกับภายในเนี่ยผมรู้หมดเลยฮะ อืมสอบถามได้ทุกคำถามมีคำตอบผมบอกเลยแล้วคุณจะเคลียร์ภายในของคุณได้คนที่ติดการปฏิบัติมานานๆเนี่ยมาเล่าประสบการณ์ให้ผมฟังเดี๋ยวผมจะจี้จุดให้เองว่าคุณติดอยู่ตรงไหนโอเคไหมครับ งั้นแค่นี้แหละครับสาธุครับสวัสดีครับทุกท่าน